สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ คือคลิปนี้ผมจะมาดัน rank นะครับ ให้มันขึ้นแพลตินัมนะ ก็อยู่ rank Gold นานแล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับผมจะเอามาต่อยอดในส่วนของที่ผม stream เมื่อวานนะ มันไม่ขึ้นแพลตินัมนะครับ วันนี้ผมจะมาขึ้นแพลตินัมให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับ มันเหลืออีกแค่นิดเดียวเองนะ ไม่กี่ตานะครับ ผมคิดว่านะครับ น่าจะ2ตานะ ประมาณนี้แหละ ถ้าเล่นดีนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนไปรับชมคลิปนี้ผมก็มีเรื่องที่จะบอกให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ คือผมจะหยุด stream สักพักหนึ่งนะครับ แต่ผมจะทำในส่วนของคลิปแทนนะครับ ผมจะพยายามลงคลิปให้ได้มากที่สุดต่อเดือนเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ทดแทนเรื่องการ stream ในส่วนของตรงนี้นะครับ โอเค ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ ถ้าคุณอยากเติมเกม Apex Mobile แบบคุ้มๆ ผมแนะนำร้านนี้เลย Richmanshop เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100% โดยทางร้านจะมีแอดมินบริการดูแลคุณตลอด 24 ชั่วโมง เพียง add Line ไปที่ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะ Richmanshop พร้อมเติมแบบ Official ใช้แค่เลข UID หรือจะเติมบนเว็บก็สะดวกรวดเร็ว และเขายังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ เป้าหมายอยู่ที่ด้านหน้าของฉัน ได้รับความเสียหาย
รอบที่หนึ่ง
พบเป้าหมาย
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มาลองเหยื่อเลยตรงนั้น
ฉันลุยแล้วนะ กำลังโดด
ต้องการความช่วยเหลือ
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
ยิงใส่
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
น็อกอีกรายแล้ว
มาไม่ได้มาเล่นๆนะเนี่ย
โอเคสวยเพื่อน
ไปหลอกเหยื่อเลย
กำลังยิงต่อสู้
กำลัง reload
ฮะ
กำลัง reload
ยิงใส่ได้เวลาแยกร่าง
กำลัง
ศัตรูอยู่ใกล้มาก
ทางนี้แหละเป็นไง กำลังชาร์จเกราะ
อยู่นั่น
พบศัตรู
พวกเขายิงใส่ฉันกันเหรอ
กำลัง reload
กำลังถูกยิงใส่
คุณตกเป็นเป้าของพวกเขา
ฉันน็อกศัตรูแล้ว
โอ้ยเกือบตายนั่นน่ะ
โอ้เราเจออีกทีมตรงนี้ฉัน
ผมเนี่ยเกือบตายนั่นน่ะ
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
ฉันกำลัง รักษาตัวอยู่
กำลังส่งเหยื่อล่อของฉันออก
และที่กรอบตรงนี้
กำลัง reload
เจอพวกผู้ร้ายแล้วกำลังยิงต่อ
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
ฉันแล้วมีอีกทีมกำลังโจมตี
เราเจออีกทีมตรงนี้ แยกร่างมาช่วยแล้วเป้าหมายอยู่ที่ด้านหน้า น็อกศัตรูแล้ว
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งเพื่อน
skill ultimate พร้อมแล้ว กำลังโดนยิงเลยนะ มี
ศัตรูแล้ว
ทั้งหมดแล้วฉันได้ดีมาก
ฝีมือฉันเองไม่ต้องกลัว
compadre
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ฉันกำลังชาร์จ พบเป้าหมาย พวกเขาเห็นฉันแล้วฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่ ได้รับ damage ได้รับ damage กำลังเข้าสถานะ phase
กำลังขว้างฐานกระโดด
ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
โอเค
กำลังชาร์จเกราะ
กำลัง reload พวกเขายิงใส่ฉัน
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
น็อกศัตรูแล้วเป้าหมายอยู่ที่ด้านหน้าของฉัน
ลุยแล้วนะ
น็อกศัตรูแล้ว
ฉันลุยแล้วนะ
ทำได้ดีมากผู้นำ
เอ้ามันอยู่ตรงนี้อีกเหรอ
ต้องมีคนหลอกเหยื่อเลย รอเดี๋ยวกำลังรักษาอยู่
มีคนอื่นมาและพวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วย
กำลังยิงต่อสู้
พบเป้าหมาย
กำลังยิงต่อสู้ตุ้ม
มาอีกแล้วละ
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
เจอศัตรู
มีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวล3
เราอยู่ในวง safe zone แล้ว
มีการยิงทีมกำลังมาทางนี้
มี
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว อาจมีอะไรดีๆอยู่ตรงนั้น
มี care package กำลังส่งมา
มี Phoenix Kit ตรงนี้กล่อง item คนตายตรงนี้
มีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวล3
ฉันก็ไปทางนี้กันเถอะ ระวังตัวล่ะ มีอีกทีมกำลังโจมตี
กำลังรักษา กำลังการมาฉันลุยแล้วนะ ฉันกลับมาลุยก่อน
กำลังถูกยิงใส่
เป้าหมายอยู่ที่ด้านหน้าของฉันมีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน
เรื่องสร้าง item กำลังมานะ amigos
ไปหลอกเหยื่อเลย นกกำลังถูกยิงใส่ช่วยเหลือนิดหน่อย
กับดัก
กำลัง reload
กับเป้าหมายอยู่ที่ด้านหน้าของฉัน กำลังบาดเจ็บอยู่ตรงนี้
กับดัก
รอบที่3เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
พบศัตรู ระวังตัวล่ะมีอีกทีมกำลังโจมตี
มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้กำลัง reload
กับดัก
กำลังถูกยิงใส่
ต่อสู้
ศัตรูถูก
กับดัก
กำลังพวกเขาเห็นฉันแล้วฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่ พวกเขาเห็นฉันแล้วกำลังฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
โอ้โหไม่ไหว
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
พวกเขาเห็นฉันแล้ว
กำลังโดนยิง
ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
ได้ไหมเพื่อนได้ไหม
ฉันถูกโจมตีโดน โอ้โหมันดีดีจริงๆพวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
ตายแล้วมั้ง
ฉันถูกยิงอยู่ตรงนี้
ยิงใส่ฉันเหรอ
เรียบร้อยไม่เป็นไร ก็ถือว่าทำดีแล้วนะ มาดูแรงค์กันดีกว่าว่าจะขึ้นระดับไหน แรงค์ขึ้นระดับไหนนะ โอเค โอ้โห ตาเดียวนะ ตาเดียวขึ้นเลย แพลตินัมนะ สุดจัด นี่แหละครับ ขึ้นละ แพลตินัม ตาเดียวนะ ผมก็นึกว่า 2-3 ตาเลยนะเมื่อกี้ โอเค ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ผมจะหยุดสตรีมสักพักหนึ่งนะ ช่วงนี้จะทำคลิปแทนเรื่อยๆนะครับ ก็ลงคลิปทุกวันประมาณ 6 โมงนะ 6 โมงเย็นนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามมันด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ